ไอ้โรคผู้มีอำนาจมันเหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือจะเป็นนายกทักษิณชอบฟังคำสพลแต่การสพลที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ชาติไอ้นี่คือการนำพาของความชิบหาย นายกทักษิณจะคิดกลยุทธ์การพูด แบบไม่รับผิดชอบเรื่องการกลับบ้านเหมือนเดิม เหมือนกันทุกครั้ง อาจจะไม่มีผลอะไรมาก ถ้าใครไม่นำความหรือว่ามาติดใจ แต่ว่าถ้าเกิดความมั่นใจว่านี่คือการเดิมพัน อย่างที่ผมบอกว่าการกลับบ้าน กลับมาได้ทุกเวลา แต่กลับมา โดยความสง่างามคือเดินเข้าเรือนจำเนี่ยทุกคนยกย่อง แต่ถ้ากลับมาเพื่อให้เกิดวิกฤต แบบการกลับมาของเผด็จการทรราชในอดีต จนเป็นชนวนของเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519
อืม
ประวัติศาสตร์ได้บันทึกอยู่แล้วว่า อะไรได้เกิดขึ้นมาบ้าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็พยายามสดับสับฟังว่า ระหว่างการมีปัญหา ระหว่างผมกับนายกทักษิณ พรรคเพื่อไทยเขาก็ประกาศชัดเจนว่าไม่กระทบแลนด์สไลด์เขา
อืม
ผมเองก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับแลนด์สไลด์เขาเขาอยากจะแลนด์สไลด์
แล่นไปเลย
ก็เรื่องของเขาแลนด์ไป
ครับ อืม
ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเรายังมีหน้าที่ไง เพื่อที่จะรักษาชาติบ้านเมืองกันเอาไว้เพราะว่าวิกฤตมันมาก นะครับปรากฏการณ์ที่กระทรวงทรัพยากร ปรากฏการณ์เรื่องตู้ห่าวเรื่องตำรวจท่องเที่ยว เรื่องอะไรสารพัดเนี่ย นั่นคือความเสื่อมทราม เรื่องทรัพยากรของชาติ อะไรที่มันจะมีรายได้ ให้กับชาติที่จะนำมา ใช้หนี้และพัฒนาชาติ ยกให้ทุนกับต่างชาติหมด
อืม
นี่คือสิ่งที่เราดำรงการต่อสู้กันมาในตลอดระยะเวลานี้เลย เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเวลาใครถามเนี่ยผมบอกเราเลือกข้างประเทศไทยนะ และทุกคนก็ต้องเลือกข้างประเทศไทย การมีอำนาจนี่นะครับเราเองก็เห็นแล้วเนี่ย นายกทักษิณความจริงท่านลองนึกช้าๆว่า และท่านฟังใครหรือเปล่า ไอ้โรคผู้มีอำนาจมันเหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือจะเป็นนายกทักษิณ อยากจะฟังแต่ข่าวดีทั้งนั้น แต่ไม่ต้องการจะฟังข่าวร้าย ข่าวร้ายที่ว่ามันคือความจริง แต่ชอบฟังคำสรรเสริญเยินยอ ชอบฟังคำสอพลอ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องเฉพาะตัวก็ความสุขเฉพาะตัวไป แต่การสอพลอที่เกี่ยวข้อง กับผลประโยชน์ชาติ ไอ้นี่คือการนำพาของความชิบหาย เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องประชาชนที่ฟังว่า ผมเนี่ยก็ระมัดระวัง ถ้าผมเป็นคนที่ไม่อดทนเนี่ยผมพูดนานแล้ว แต่จนกระทั่งว่าเลือดมันมาอยู่ที่คอแล้วมันสำลักเลือดออกมา และมันก็พรั่งพรู เพราะที่ผ่านมา มองหน้า นะครับเหตุการณ์ต่างๆเหตุจำภาพคนที่ตายคนที่เจ็บคนที่สูญสิ้นอิสรภาพมากมาย ไปงานศพกันนับไม่ถ้วน ไปงานศพแม้กระทั่งว่าคนที่ตายในคุก เป็นชาวบ้านทั้งนั้น เราก็พยายามกล้ำกลืนว่าอะไรที่จะไปกระทบกระเทือนต่อความรู้สึก ก็หลีกเลี่ยงกันมาโดยตลอด แต่ว่าจนกระทั่งเนี่ย นะครับมันต้องสำลักเลือดออกมาและก็ต้องพูดเพราะไม่ต้องการว่า อนาคตจะต้องเกิดเหตุการณ์ความเลวร้ายอันนี้ขึ้นใหม่ ผมอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก เพราะนี่นะครับ การที่จะพูดเพื่อ ความถูกต้องนั่นหมายถึงว่าตัวเองต้องลำบากนะ ถ้าการพูดเนี่ยนะครับ เพื่อให้ตัวเองอยู่สบายเนี่ย แน่นอนที่สุดเนี่ย ระดับพวกเรากันเนี่ยนะครับ
ง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่าเยอะไม่มีปัญหาอะไรเลย
มีทางเลือกเยอะ
นะครับมีทางเลือกในชีวิตมากมาย นะครับไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกไม่ใช่เป็นคนที่ไร้ศักยภาพ <coughs> มีปัญญา แต่เราเลือกหนทางนี้ไง หนทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม เต็มไปด้วยนี่นะครับความไม่ปลอดภัยความเดือดร้อน และก็ยังเดือดร้อนกันถึงปัจจุบัน แน่นอนที่สุด ก็ไปสร้างความคับแค้น วันนี้มันกลายเป็นว่าเป็นความคับแค้นรอบวงนะ คือหมายความว่า มันเป็นทางเลือกของสังคมถ้าไม่เลือกสามปอก็ต้องเลือกทักษิณ
ใช่
แต่ผมบอกว่าผมไม่เลือกทั้งสองทาง ได้เวลาที่ผมก็ต้องเลือกข้างประเทศไทยบ้าง เพราะผมก็ผ่านผมก็เห็น ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับระหว่างก่อนการมีอำนาจ ที่แลกกันมาด้วยชีวิตเลือดเนื้อและคราบน้ำตา เมื่อได้อำนาจนั้นกลับเอาอำนาจไปให้ผู้ที่ฆ่า อันนี้นี่เจ็บ คนที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมานั้น อยู่ที่เขียงนาจนกระทั่งเอาตัวไม่รอดและก็ไปตามมา เวลาไปรบได้รับความบาดเจ็บนี่นะครับร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล หน้าเต็มไปด้วยเลือดนะครับขมุกขมอม เป็นที่น่ารังเกียจ เอาใครที่ไม่รู้มาจากไหนทั้งนั้น หน้านวลขาวผ่องเสื้อสะอาดสดใส เรียบปึ๊ด เข้ามาปกครองประเทศชาติบ้านเมือง คนพวกนี้ไม่เคยเห็นเลือดชีวิตและคราบน้ำตา เห็นความยากลำบากในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเวลามันไปกระทำการอะไรนั้นเนี่ย มันไม่เคยได้นึกถึงหัวจิตหัวใจของประชาชนว่าเขาต้องแลกด้วยชีวิตนะ เพราะเนี่ยนะครับ ในความเป็นมนุษย์สิ่งที่มันเท่ากันอย่างเดียวก็คือชีวิตนะ
อืมใช่
ฐานะร่ำรวยเนี่ยนะครับมันไม่มีวันที่จะเท่ากันหรอก โอกาสมันไม่มีวันจะเท่ากันแต่ชีวิตนี่คือเท่ากัน แต่คนเวลามีอำนาจมันไม่เคยคิดว่าชีวิตคนจะเท่ากันนะ มักจะคิดว่าชีวิตตัวเองเหนือกว่า ตัวเองบันดาลได้ด้วยเงิน แต่ลืมไปว่าไอ้คนที่เขามาร่วมนะเขาเอาชีวิตเข้ามาหุ้นนะ ซึ่งเป็นสมบัติที่มีมูลค่าที่สุดในที่มนุษย์พึงจะมี นะครับไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง สมบัติมูลค่าที่สูงสุดก็คือชีวิต ที่เอามาใช้ในการเดิมพัน และเราก็มองเห็นว่าภัยที่กำลังจะมาเนี่ย เชื้อไฟอย่างดีก็คือตัวนายกทักษิณที่ประกาศ นะครับ เมื่อวานซืน เพราะสิ่งที่ท่านประกาศนี่นะครับ มันได้เนี่ยนะครับกระจายไปทุกแห่งหน ท่านจะต้องการอะไรนะครับคิดว่าเหมือนกับการพูดทุกครั้ง กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน แต่ว่ามันเป็นคนละมิติ แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะการกลับบ้านที่ไม่ต้องใช้กฎหมาย ไม่ใช้พรรคเพื่อไทยไม่เกียเสียพลังประชารัฐ คิดเป็นอื่นไม่ได้เลย เพราะว่านี่นะครับถ้าท่านเป็นคนทั่วไป ท่านต้องไม่หนีคดีเลยนะ ท่านยืนหยัดอย่างสง่างาม นะครับผู้นำมาเลเซียผู้นำเกาหลีนี่ผู้นำฟิลิปปินส์ ติดคุกกันทั้งนั้น ก็เดินเข้าไปในเรือนจำอย่างสง่างาม แต่ตลอดระยะเวลาท่านไม่ได้เลือกใช้ความสง่างามในข้อนี้ และการประกาศกลับเนี่ยมันเป็นคำเฝือประกาศนับครั้งไม่ถ้วน และจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าประกาศมาแล้วกี่ครั้งเพราะประกาศมากเหลือเกิน แต่ทุกครั้งเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ตอนสุดซอยเห็นไหม เราต้องเสียวันนี้เกือบ8 ปีนะ และที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเสียอีกกี่ปี ถ้าตัดสินใจกลับมาวันนี้เลย ใช้ใจเนี่ย ก็คือหมายความว่ากลับโดยไม่เกี่ยวข้องกับกระดานการเลือกตั้งเลย จริงอยู่นะครับอานิสงส์จะเกิดแลนด์สไลด์ถล่มทลายเข้ามาเดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างาม แต่ถ้ากลับมาก่อนการเลือกตั้ง เกิดความโกลาหลเลย กระดานล่ม กลับมาหลังจากการเลือกตั้ง ชนะการเลือกตั้งก็เห็นอยู่แล้วว่า เอาตัวไม่รอด 19 ล้านเสียงยังเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะ ครั้งนี้ท่านจะได้19 ล้านเสียงอ่ะ19 กันยายนปี 49 ที่บอกว่าได้19 ล้านเสียง คนที่ออกมาต่อสู้กับคณะรัฐประหารปี 49 มีไม่ถึง19 คน 19 ล้านเสียงนั้นเป็นความสัมพันธ์อะไร เป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักเลือกตั้งกับผู้เลือกตั้งไง มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ 22 พฤษภาคม 57 เป็นยังไงที่ผมเล่าไปแล้ว ได้คะแนนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถป้องกันตนเองได้ ท่านคิดว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ย จะเท่าในปี 2548 19 ล้านเสียงยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย มันเพราะอะไร เพราะเนี่ยนะครับ ความผูกพัน ระหว่างเนี่ยนะครับ ประชาชนกับนักการเมืองนั้น มันไม่ได้เกิดความผูกพันในเชิงจิตวิญญาณร่วมเป็นร่วมตายในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าคนเขาไม่รู้นะ ความจริงทุกคน อาจจะไม่รู้ตามที่ท่านได้พูด แต่ผมนี่ก็รู้ และก็พยายามจะส่งสัญญาณเตือนเบาๆกันมาโดยตลอดว่าอย่าทำไอ้ที่ไปดิวนะอย่าทำ ทั้งเวลากาลเทศะไม่สมควรกระทำใดๆทั้งสิ้น ผมพูดมาก่อนที่นายกทักษิณจะพูดนะ ไม่ใช่ว่าท่านพูดแล้วผมมาพูดตามเราไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลย เพราะผม ได้ยินแล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ นี่มันเป็นโชคชะตาของชาติบ้านเมือง เราเนี่ยนะครับก็ยังจะต้องนั่งอธิบายความกันต่อไปว่า ภายใต้สถานการณ์ของชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ผมมีโอกาสตอบสื่อมวลชน ผมก็ ตั้งคำอธิบายว่าหนึ่งมีการเลือกตั้งหรือไม่ สองเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งจะเป็นการเลือกตั้งที่สำเร็จหรือไม่ สองเลือกตั้งสำเร็จจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ จัดตั้งรัฐบาลได้ พลังประชารัฐกับเพื่อไทยจะจับมือกันหรือไม่ และ ถ้านายกทักษิณมาเนี่ย ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า ไม่ใช้กฎหมาย นะครับและถ้าไม่เข้าเรือนไม่ใช้เรือนจำด้วยเนี่ย ความโกลาหลเนี่ย มันจะพินาศย่อยยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การวาดหวังเรื่องคะแนนเสียงการปลุก ใดๆก็ตาม เราก็ผ่านกันมาแล้วหลายครั้ง ไม่ยากหรอก แต่ผลลัพธ์รอบนี้เนี่ย ในท่ามกลางประเทศนี้ ถ้าไม่สงสารตัวเองให้สงสารประเทศชาติบ้าง ให้สงสารประชาชนซึ่งเขาลำบากมาก นะครับความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกว่าท่านกลับมาได้ทุกวัน แต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนแต่กลับวันนี้ยังไม่มีสถานการณ์อะไรนะกลับมาเลย
อืม
เช่นว่าพรุ่งนี้กลับมา เจ้าหน้าที่ไปรับพาเข้าเรือนจำนี่จบ แต่มาด้วยสถานการณ์พิเศษ เพราะผลการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ท่านกลับบ้านได้ ถ้าผลการเลือกตั้งมันทำให้ท่านกลับบ้านได้เนี่ย ปี 2554 ท่านได้กลับบ้านแล้ว ที่ผมบอกไง ว่าถ้าเอาจริงเอา นิรโทษเลย
อืม
ชนะถึงนิรโทษเลยไม่กล้า บริหารสักพักหนึ่ง นิรโทษเอากลับมาไม่กล้าแต่ไปกล้าเอาตอนสุดซอยตอนปลาย ซึ่งกำลังหมดสภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็อธิบายอยู่แล้วว่าชนะ ก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับชัยชนะการเลือกตั้ง เพราะว่าความเป็นจริงมันอยู่ที่จิตใจหัวใจว่า จะได้ใช้ความกล้าที่สุดของมนุษย์จะพึงมีหรือเปล่า ดิวที่ไม่สมควรดิว และกลายเป็นวิกฤตใหม่ ผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแลนสไลด์ช่วยอะไรไม่ได้ แลนสไลด์ช่วยอะไรไม่ได้นะ นอกจากความหายนะของชาติอย่างเดียวนะ ก็เห็นอยู่อย่างชัดเจนว่าชนะแล้วก็ไม่สามารถนำชัยชนะเรื่องการกลับบ้านได้เลย เพราะมันไม่เกี่ยวกัน กับเรื่องชัยชนะเพราะพิสูจน์กันแล้ว ว่าถึงที่สุดก็ไม่กล้าไม่กล้าทั้งรัฐบาลไม่กล้าแม้กระทั่งตัวนายกทักษิณเอง
อืม
มาครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันแต่การพูดอันนี้ มันจะเป็นการไปเริ่มต้นไปปลุกวิกฤตขึ้นมาใหญ่ เวลานี้เราลองดูดิครับบรรดาผู้มีอำนาจซีกสามปอเนี่ย
อืม
ดูลีลาพลเอกประยุทธ์ การนี่นะครับประกาศกลับมา ของนายกทักษิณ นี่ไปชุบชีวิตประยุทธ์จันทร์โอชาเลย ไอ้นี่ได้ยิ่งกว่านี่นะครับยาโดบเลย
อืม
ยิ่งกว่านี้นะครับฉลามได้กลิ่นเลือดเลย
อืม
เพราะนี่นะครับประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะ
อืม
กำลังมึนอยู่แต่ว่าทันทีที่ประกาศว่าจะกลับบ้านไม่ใช้กฎหมาย
ครับ
นะครับไม่ใช้พรรคเพื่อไทยไม่เกี้ยเสียพลังประชารัฐแต่ไม่เกี่ยวข้องเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังพูดไม่ชัด
อืม
ประยุทธ์นี่นะครับ
เคลือบทองเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหเคลือบทองเลย
ดูมีค่าเป็นนัก
เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มสำแดงเลยเขาก็สำแดงเลยเข้าทางเลย
อ่า อ่า
ผมไม่อยากมีชื่อคนคนนี้
เออ
นายกทักษิณก็ทวีตต่อไง ว่าผู้มีอำนาจมักจะฟังความจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำวาจาอันนี้ เพียงไม่กี่ประโยค ไปชุบชีวิตประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบร้อยแล้ว
พวกเดียวกันนะตกลง
คือเขาเล่นเกมไม่มีค่านะเออ
มันดูเหมือนกันมันส่งเสริมกันไปเรื่อยนะโยนลูกกันไปเรื่อย
เพราะประยุทธ์นี่ไปไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ไปยังไงอะ
เออ
นะครับ แต่ปรากฏว่า ผู้ให้ทางสว่าง
เออ
นะครับ คือหมายความว่า
มาหลอกมาหลอกมาหลอน
ฟาดผมโครมเข้าแต่ว่าไปเปิดทางสว่างให้กับประยุทธ์จันทร์โอชา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ประชาชนเนี่ยครับโดยเฉพาะคนที่นั่งคิดอ่านทางการเมืองเนี่ยอย่าคิดจะเชื่อมโยงว่าผมจะเป็นแนวร่วมมุมกลับกับประยุทธ์ เพราะเราฟาดประยุทธ์อยู่ทุกวัน แต่ว่าแนวร่วมมุมกลับของประยุทธ์จันทร์โอชาตัวจริงก็คือทักษิณชินวัตรนั่นแหละ